เต้ นายสุทธิแสนย่าง ชายหนุ่มที่กลายเป็นคนพิการจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว อาศัยอยู่กับภรรยาและลูกชายวัยสองขวบ ที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ แต่ด้วยไม่อยากเป็นภาระของครอบครัว จึงตัดสินใจมาฝึกอาชีพกลุ่มช่างอุตสาหกรรม หลักสูตรช่างซ่อมรถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์ขนาดเล็ก รุ่นที่ สามสิบสี่ ที่ศูนย์หยาดฝน จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเวลาสองปีจนเกิดทักษะและความชำนาญ แต่ยังขาดเงินทุนประกอบอาชีพ ศูนย์หยาดฝนร่วมกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม ได้แมทชิ่งสถานประกอบการเพื่อมอบทุนประกอบอาชีพมาตรา สามสิบห้า ให้กับคนพิการเพื่อประกอบอาชีพร่วมกับครอบครัว เต้เป็นคนพิการคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสนั้น
วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องเต้นะครับ เดี๋ยวให้น้องเต้ได้แนะนำตัวครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุทิศแสนย้าง อายุ ยี่สิบหก ปีครับ จะ ยี่สิบเจ็ด แล้วครับ
ครับพิการประเภทไหนครับ
พิการประเภทสาม ครับ เครื่องไหวครับ
พิการทางการเคลื่อนไหวนะครับ น้องเต้ได้รับทุนสนับสนุนเนาะเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับ
ผมได้รับทุนประกอบอาชีพจากบริษัท King Power Duty Free นะครับ แล้วก็
อ่า โครงการ
โครงการเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์และเครื่องยนต์ขนาดเล็ก แล้วก็ขายของชำครับ
อ่า
เอ่อผมใช้สองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนแรกเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ก็เป็นพวกอะไหล่แล้วก็เครื่องมือบางตัว
ครับ
ครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็เอามาเปิดร้านขายของชำ
อืมคุณแม่ขายของเป็นไงบ้างครับรายได้ดีไหมครับ
ขายพูดง่าย
ดีค่ะ
อ่าแล้วก็นำรายได้ไปช่วยทำอะไรบ้างครับ
ซื้อนมให้ลูกแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สแล้วก็มาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
แรกๆก็มีแค่การทำรายรับรายจ่ายครับ
อืม
ครับ
ถ้าเรื่องของการทำบัญชีเนาะรายรับรายจ่าย
ใช่ครับเรามือใหม่ครับ
ครับ
แล้วหลังๆก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ
แล้วหลังจากที่เราได้รับทุนมาแล้วเนี่ยคิดว่าตอนเนี้ยทุนประกอบอาชีพทำให้เราอะชีวิตเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
โอ้ดีขึ้นมากเลยครับ
ครับ
เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องอาชีพ
อืม
เรื่องอะไรเพราะเมื่อก่อนนี่เราต้องกังวลว่าลูกค้ามาเปลี่ยนนี่เรามีไหม
ครับ อ่ามีทุนเนาะ
เราไม่มีครับ เราไม่มีเราก็
ไปซื้อของไหม
เราก็ต้องให้ลูกค้ารอ แล้วก็ลูกค้าไปซ่อมร้านอื่นเราก็เสียโอกาสไปครับ
ครับ แล้วก็พอจะบอกรายได้คร่าวๆได้ไหมครับว่าแต่ละเดือนอะได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
มันสองสามหมื่น
สองสามหมื่นต่อเดือนนะครับตอนนี้รายได้ที่ได้
ก็ ถ้า ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะได้เยอะหน่อยช่วงนั้นก็จะประสี่หมื่นกว่าอย่างเงี้ย
ครับ พีคสุดนี่คือสูงสุดได้สี่หมื่นกว่า
พีคสุดห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นต่อเดือน สุดท้ายนะครับ ก็เรื่องของมิติด้านชุมชนบ้าง
อย่างมีงานชุมชนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาเอามอเตอร์ไซค์ไปขนหินขนทรายครับผมก็ตามไปซ่อมให้ถึงที่
อืมอืม ก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่ช่วยเหลือกันในชุมชนเนาะ
ใช่ครับ
ถึงแม้เราจะเป็นคนพิการเนี่ย เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือ
ใช่
อ่า ทุกคนในชุมชนได้
ขอบคุณศูนย์หยาดฝน มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม บริษัท คิง เพาเวอร์ ดิวตี้ฟรี จำกัด มูลนิธิพลังใจมนารมย์